ก้อนทองกินผัก จีวรนั่งรอลูก นอนรอเลย ให้น้องกินก่อน ให้น้องกินก่อนเนาะบักดาเนาะ ผักออร์แกนิก ผักกวางตุ้งจาก ปลอดสารพิษ ส่งมาจากโคราชครับ พี่นั่งรอ จีจีวรดูทำหน้า ทำหน้า ทำหน้านั่งรอกินผักครับ จีวร ให้อายกิน โตพอแล้ว โตอิ่มแล้ว เอ้า อายกิน ถึงตาพี่กินครับ พอแล้วก่อนทองพอแล้วกินหลายแล้ว ถึงตาพี่กินครับ